ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3480 อีก 5 กิโลเมตร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ทริปนี้ไปเก็บอุทยานแห่งชาติกาญจนบุรีที่เหลืออีกหนึ่งอุด และพกจักรยานน้อยคู่ใจมาด้วย มาดูสิคะว่าจะได้จอดนอนตรงไหน และบรรยากาศเป็นยังไง พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ครบอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี
นี่
ติดต่อสอบถามข้อมูล ชำระค่าบริการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูตำแหน่งจอดนอนคืนนี้กันค่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนดูห้องน้ำก่อนจะได้ไม่ไกลห้องน้ำ
ระวังทางกึกกึกหน่อยนั่นน่ะ ล่มไปหมดล่มจนต้องระวังกิ่งไม้ ขวามือเลย โอเค
อ๋อข้ามฝาย นี่ฝายนี้
อ๋อ
แล้วก็ลานกางเต็นท์สองฝั่งเออเอา
นี่ตรงนี้ก็ยังได้เลย A
อืม
Camping Sit A Camp Sit B อันนี้ Camping B นั่นน่ะมีอยู่เต็นท์หนึ่ง
นะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
นั่งกลางกันอยู่
สุขาอยู่นี่ ชายหญิงอยู่นี่
สำรวจพื้นที่โดยรอบ ห้องนงห้องน้ำ ตามป้ายเลยค่ะ <laughs> ได้ตำแหน่งที่จอดแล้ว เซตแคมป์เสร็จ ท้องเริ่มร้อง คงถึงเวลามื้ออาหารแล้วสินะ จัดการหุงข้าว ส่วนเรื่องกับข้าวมื้อนี้ ไม่ต้องทำ เพราะซื้อสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมูป่า อันนี้น้ำพริกกากหมูอร่อยมาก นกสับ
ผัดหน่อไม้ จืด กากหมู แล้วก็ซี่โครงผัดเผ็ด กระดูกอ่อน ต้มจืดซี่โครง
ต้มจืดเรียวๆ หุงข้าวงามๆ
หลังจากกินกันจนอิ่ม พอตกเย็นก็ไปปั่นจักรยานชมบรรยากาศโดยรอบกันซะหน่อย
โอ๊ย เมื่อกี้เราถ่ายกับดอกนี้ไง นี่
ปั่นวกไปวนมาออกกำลังกายพอได้เหงื่อนิดหน่อย ส่งท้ายเข้านอนคืนนี้เลยแล้วกัน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ เช้านี้ปั่นจักรยานไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ถ้ำธารลอด มาชมบรรยากาศกันค่ะ
เดี๋ยวเขาทำเดี๋ยวลงชื่อผมคนหนึ่ง แล้วก็ลงจำนวนกับเวลา จอดแถวนี้ก็ได้ครับ จำนวนครับ มีจำนวนกับเวลา
จำนวนกับเวลา
ครับ
คืออยู่ตรงหน่วยบริการแล้วก็กลางเต็นท์ตรงนั้น ระวังหัวด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ชอบ สวยไหม
ดูหลุดใจไหม
เหนื่อยเดียวระหว่างทาง300 เมตรระหว่างถ้ำ เราก็เดินแค่ถ้ำนี้แหละเราก็ออก ปูหินย้อยเนาะ
ได้ยินเสียงน้ำตกดูดิ
อืม
อ๋อรู้แล้วนั่นเป็นกิ่งค้างคาวเขาให้ออกมา
ใช่ นี่ ตรงนี้ข้างทางเต็มเลย
อืม
เยี่ยม
อืม
อืม
น้องนอนอยู่เต็ม หนองบัวหลบเลยด้วย ลำธาร
ถ่ายรูปไปได้ออก ดินกันแล้วไปถ่ายน้องใกล้ๆสักหน่อย โอ้สวย ธรรมชาติเนาะ
อืม เดี๋ยวน้องนอนอยู่ตามนั้นเต็มเลย
ใช่ วันนี้เวลานอนของน้องอยู่ น้องจะออก
คนที่เขามากลางวันก็จะเจอไหม
เจอ ออกตอนเย็น
ฮะ ระวังทางกันด้วยนะคะบางทางอาจจะมีแบบ
โอ้
บุ๊กบิ๊ก แต่เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากเลย
ใช่
อืมน้องนอนดูสิ
มีรอยขี้รอยที่
เป็นทางปูนคอนกรีตสลับกันกับ เขาเรียกอะไรตะแกรงเหล็ก
นี่คือฉี่คือ
ฉี่น้องนอน
ของน้อง นี่น้องก็เกาะได้ดีเนาะ อืม
เวลาเดินระวังฉี่อุน้องด้วยนะ
ไป น้องหัวได้ครับ
หลบนี้ ใช่ตลอดทางเลยข้างอุทยาน น้องถ่ายกับหินเยอะ
ธรรมชาติที่งดงาม
เห็นก้อนนั้นก็ คุณทรง ระวังศีรษะกันด้วยนะครับ
โอ้โหหินสวยมาก ดูนะ ย้อยออกมา ด้านหน้าก็ จะทะลุ ปลายอุโมงค์ฝั่งนี้นะครับ
อันนี้ ทางนี้เส้นไปน้ำตก
ใช่ ว่า 1.5 กิโล
1.5 กิโลเราคงไม่ไปอะค่ะบ๊ายบาย รูปนี้สวยมากค่ะ
เหมือนแมงกะพรุน อ๋อตั้งแต่โซนนี้ไปเนี่ยด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นหินงอกหินย้อยไปถึงนู่นเลย เป็นแผง หินย้อยไปถึงนู่นเลย อ๋อ ระวังหัวด้วยนะครับ โอเค ผ่านมาได้
เดินออกมาแล้ว
ถึงน้ำตกด้านหน้าถ้ำแล้ว โอ้โห ออกมานี่ ผิดกับข้างในเยอะเลย
เดินชื่นชมศึกษาเส้นทางธรรมชาติเสร็จแล้ว ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายกันอีกสักหน่อย ล้างจักรยานคู่ใจก่อนพับขึ้นรถ ต่อด้วยจิบกาแฟ แล้วจัดการเตรียมตัวพร้อมออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะ อุทยานแห่งชาติรัตนโกสินทร์ กาญจนบุรี ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ